ปิดสูตรน้ำซอสผัดไทยเลยค่ะโดยแม่ปุ๊เลยนะคะ
จ้ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ
แรก ๆก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ใส่
ก็คือใส่น้ำเปล่า ค่ะ น้ำตาล
น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำมะขาม เสร็จแล้วเราต้องมาเคี่ยวประมาณสัก สิบ นาทีนะ
อ๋อ ให้มันหนืดเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ ๆ
ก็คือเรียบร้อยหลังจากที่เราเคี่ยวไปออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก็เอาไปทำทุกเมนูที่เกี่ยวกับผัดไทยเลย
เรียบร้อย ใช่หน้าตา ใช่ทุกเมนูที่เกี่ยวกับผัดไทย
งั้นได้น้ำซอสแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้แม่พาไปทำผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสด
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค ไปทำผัดไทยกันค่ะ
ค่ะไปค่ะ
โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับจากน้ำซอสที่ผ่านการเคี่ยวมาเป็นอย่างดีจะนำมาผัดได้น่าทานแค่ไหนไปชมกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะมาทำผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสดกันนะคะใช้น้ำมันหมูเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิม แล้วก็เอาเครื่องผัดไทยทั้งหมดลง
ค่ะ พร้อมกันได้เลยเหรอแม่
หอมได้เลย หอมได้เลย
หนูอยากรู้ว่าไอ้ผัดไทยเส้นซัดน้ำเนี่ยมันคือยังไง
นี่คือ เนี่ยคือซัดน้ำ
คือเอาน้ำใส่ลงไปในในกระทะเลย
ใช่ ใช่ พอไอ้นั่นแล้วมันก็จะดูดน้ำซับ ดูเยอะนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเส้นมันก็
จะค่อยๆดูดน้ำเข้าไป
ใช่ พอเสร็จแล้วใส่น้ำผัดไทยลงไปเลยนะ
น้ำ ซอสผัดไทยค่ะ
อา แล้วปุ๊ก็จะใส่ไข่แบบตีออมเลตเพื่อลดน้ำมัน
ไข่เนี่ยก็คือจะเตรียมตีเอาไว้ ไม่ได้ตอกไข่สดลงไป
ใช่ ไม่ ไม่ค่ะ ไม่เหมือนคนอื่น ถั่วงอก
ถั่วงอกแล้วก็ผัก
ใบกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายเสร็จแล้ว
ยืนยันว่าผัดไทยอาปุ๊ไม่อมน้ำมัน
เอาจริงมะ
แต่เส้นเงางาม
เหลืออีกหนึ่งเมนูขนมผักกาด
ได้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้แม่ปุ๊เปิดสูตรขนมผักกาดหน่อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาเปิดสูตรของผักกาดนะคะ นี่ผักกาดหั่นไว้แล้วนะคะ สูตรอาปุ๊จะกรอบนอกนุ่มใน ใส่กุ้งแห้งกับเต้าหู้ค่ะ เขาเรียกว่าทรงเครื่องนะ ค่ะ ตอกไข่ ใส่น้ำซอส ใส่ถั่วงอก ใส่กุ้ยช่าย เสร็จแล้วค่ะ ผสมผักกาดทรงเครื่อง
เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูขนมผักกาดและผัดไทยเส้นจันทร์กุ้งสดพิถีพิถันทั้งเลือกวัตถุดิบและเทคนิคการผัดสีสันน่าทานขนาดนี้ชิมคนเดียวจะไม่หมดวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยขอต้อนรับพี่อั๋นภูวนาถครับ
ชวนพี่อั๋นมาทานด้วยสวัสดีพี่อั๋นค่ะ
ถูกครับพอแบบว่ามาชิม ผมมาเลยฮะ
วันนี้มีหลายเมนูมากมีทั้งกระเพาะปลาด้วยเป็นกระเพาะปลาผัดไทย
อันนี้ผมก็ชอบมาก
เก้าสิบห้าบาททุกคนได้เหมือนได้ทานกระเพาะปลาด้วยแล้วก็ได้ทานผัดไทยด้วย
เกิดจากพื้นฐานของตัวอั๋นเองที่ชอบกระเพาะปลาผัดแห้งแต่ที่จะผัดแห้งแบบจีนเขามาทำเป็นแบบผัดไทย
ค่ะ ผัดไทย
ซึ่งจริงเฮ้ยไม่เห็นเนาะไม่ค่อยเห็นอืมตายรสอ่ะแล้วก็ของโปรดของผมอีกอันหนึ่งนะฮะนี่คือเมนูโปรดผมเลยนะ
อืมคือ จริงเหรอ
นี่
ขนมผักกาดห้าสิบห้าบาทเป็นของโบราณที่ทำให้อร่อยอะ
จริงนี่ผมแทบจะทนไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่เธอจะพูดจบสักที
แล้วเดี๋ยวหนูจะข้ามไปผัดไทยเส้นจันทร์
อร่อยเข้าไปถึงข้างในเลย
ซึมเข้าไปในตัวขนมผักกาด
แม้แต่นะ
ค่ะ
ถั่วงอก
ตัวกุ้ยช่าย
กุ้ยช่องกุ้ยช่ายมีรสชาติอยู่ข้างในหมดเลยมีอีกนะฮะอันนี้
อันนี้ค่ะ
เรียกว่าสลัดทอดมันกุ้ง
จานนี้แปดสิบห้าบาท อืม กรอบมาก เป็นเหมือนทอดมันกุ้งอะ เพราะว่าข้างนอกมันกรอบฟู แต่ข้างในอะมันยังนุ่มอยู่ น้ำสลัดดีมาก ไม่ได้หวานไป ไม่ได้แบบเลี่ยนเกินไปนะคะ หรือบางคนชอบทานผัดไทยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ห้าสิบห้าบาทเส้นแบบนี้เลยบะหมี่กึ่งเลย
ใช่อ่ะให้ดูนี่ไงนี่ไง ก็คือแบบเอาเธอเธอไม่เอาเส้นจันทร์เธอจะเอาเส้นนี้ก็ได้
ได้ อืม เหมือนกินมาม่าผัด แต่รสชาติเป็นรสผัดไทย ซอสผัดไทยมันเคลือบเส้นทั้งหมด อร่อยเฉย หรือว่าผัดไทยกุ้งสดนะคะ ก็ เจ็ดสิบห้า บาทนะจ๊ะ เส้นผัดไทยเส้นจันทร์มันเหนียวนุ่มมาก พี่อ่านลอง แล้วรสชาติคือไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะ หวาน เค็ม เปรี้ยว งั้นเดี๋ยวทานกันต่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ่านรอแป๊บนึง
ได้ค่ะแต่กินก่อนนะจะกินก่อนนะอย่าเพิ่งไล่พี่ไปไหนนะ
ยังค่ะ
อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนู จากร้านผัดไทยอาปุ๊กันไปแล้ว ต่อไปก็ได้เวลามาเปิดใจพูดคุยถึงมรสุมชีวิต จากอดีตที่เคยล้มละลาย จนหมดตัว บ้านโดนยึด เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของอาปุ๊ไปฟังเรื่องราวนี้กันครับ
หนูว่าทราบมาว่าก่อนที่แม่จะมาทำร้านผัดไทย ก็เคยทำแบบธุรกิจอื่นมาก่อน
ใช่
สมัยก่อนทำอะไรคะ
เมื่อก่อนเป็นผู้รับเหมาอยู่กรมชลชั้นหนึ่งนะสร้างเขื่อน
อ๋อเหรอค่ะ
สร้างถนนค่ะ แล้วก็มีอยู่ระยะหนึ่งไปรับเหมางานเอกชน
อืม
เอาเครื่องมือเครื่องจักรไปให้เขาทำงาน ปรากฏว่าพอจะเรียกเก็บคนที่ไปเก็บเงินให้เรา
ค่ะ
โดนยิงตายคารถเบนซ์
เสียหายไปเนี่ย เยอะแค่ไหน
เยอะ อย่างน้อยก็ประมาณตั๋วที่ไม่ได้ชำระก็ประมาณ สี่สิบ ล้านได้ แล้วเราก็ไม่ได้ไปชำระจนแบบมันหมุนเวียนไม่ทัน
อืม
แต่เราก็เอาเครื่องมือเครื่องจักรที่เหลืออยู่อะ คือตัดใจเลย เอาไปขายให้หมด ธนาคารก็เริ่มแบบยึดนั่นยึดนี่เรา
ยึดทรัพย์
อะไรอย่างงี้ค่ะ
เราโดนยึดอะไรไปบ้าง
บ้านที่เราอยู่ปัจจุบันนี้โดนยึด
ค่ะ
ขายทอดตลาด เก้า ล้าน บัตรเครดิตนี่ประมาณ เจ็ดแสน ได้นะ
อืม
โดนฟ้องทุกธนาคาร
จำวันที่มันแบบไม่เหลืออะไรเลยได้ไหม
จากเราเคยกินข้าวหอมมะลิ เฮ้ย เรากินข้าวแข็งลงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนตัวเอง
อืม
จากเคยใช้จ่ายอย่างสบายคุณหนู
อืม
ก็เปลี่ยนจากทุกอย่างหยุดหมดทุกอย่าง
ค่ะ
เราก็เลยว่า เฮ้ย มันต้องจบแล้วมั้งชีวิตผู้รับเหมา เพราะมันเริ่มแบบว่า มันอิ่มตัวหรือว่ามันไม่ไหวแล้วอะไปหาอาชีพหลายอาชีพนะไปขายไม้เก่า
อืม อืม
ไปดูแล้ว
อืม
เอ๊ะ มันไม่เข้ากับเรา มันต้องมัด
อืม
มันต้องวัดเมตร เซนอะไร
ค่ะ
เราไม่เคย เราไม่เคยถนัดเรื่องนั้น
อืม
แล้วก็แบบว่า เออ ทำยังไงจนมีอยู่วันหนึ่งอะ พี่ชาย พี่ชายแนะนำลูกค้าของเขาอะ บอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
เขาจะเปิดร้านแถวถนนสามัคคีนะ มาจอยกับเขา
อืม
ให้มาคุยกับเขา เราไม่รู้จักถนนสามัคคีเลยนะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ เราก็มาเงินตัวเองเหลือก็ประมาณ หกหมื่น
ค่ะ
มั้ง
ซื้ออะไรไปบ้างคะวันที่เปิดร้าน
ซื้อทุกอย่าง เพราะเราไม่ได้เป็นแม่ค้า
อุปกรณ์
อุปกรณ์จานช้อนอะไร
ทงกระทะเออ
กระทะทุกอย่างอะไรลงทุนหมดทุกอย่างค่ะ
ลงทุนไป แล้วคิดไหมว่ามันจะ work หรือเปล่า มันจะไปได้ไหม
ผัดไทยนี่เป็นอะไรที่ไม่เคยทำเลย กูไม่คิดเลยนะ
อืม
ว่ามันจะ work ไม่ work กูขายก่อน
ขอให้ได้ทำ
<chuckles> เพราะว่าไม่มีรายได้ เราไม่มีรายได้
เออ ต้องรีบหารายได้เข้ามา
ใช่ ๆ เพราะตอนนั้น วันนั้นที่จำความได้ วันแรกที่ขายผัดไทยอะได้มา สามพันหก รู้สึกแฮปปีนะ เพราะว่าทำในสิ่งที่เราชอบไง
สนุก อา
แล้วเพื่อน ๆ เลยมาให้กำลังใจกัน
ค่ะ
มาซื้อมากิน เพราะเขารู้แล้วว่าปุ๊เป็นคนทำกับข้าวอร่อย
อา
แล้วมีอยู่วันหนึ่งลูกค้าดูรายการผัดไทยชิงแชมป์โลกนะ
ค่ะ
ของสถาบันอาหารกระทรวงพาณิชย์เขาเปิดแข่งขันนะ
ค่ะ
ปุ๊ไปสิ ปุ๊ก็คิดอยู่ สองสาม วันนะมันไม่เสียหายอะไร
อืม
เพราะเราเพิ่งเปิดมาแค่ปีกับ
ค่ะ
สอง เดือนเอง
อืม
เราไปแข่งเขาจะได้หรือไม่ได้เราก็ไม่เสียหายถือว่าเราไป
อาถือว่าเป็นลองเอาประสบการณ์ใหม่
อาไปลองประสบการณ์อา
ๆ ค่ะแล้วปรากฏว่า
ต้องตากรรมการ เราสามารถบรรยายผัดไทยของเราได้ ได้รางวัลชนะเลิศผัดไทยชิงแชมป์โลก
หลังจากที่ได้รางวัลมาเนาะ ชีวิตเปลี่ยนไหมคะ?
เปลี่ยนมาก เหมือนนางสาวไทยอะเออใช่ใช่
อา ได้ ได้มงกุฎมา
เหมือนมงกุฎ รายการทีวีมาออก
อ้อ
รายการอื่น ๆ มาออก
ค่ะ
เงินแบบโอเคเลยอะใช่
ไหลมาเลยขายผัดไทยมากี่ปีแล้วคะ?
ๆ ปีนี้ปีที่ สิบหก แล้วค่ะ
โอ้โฮ นานมากทีนี้ก็ทราบมาว่าร้านนี้เป็นร้านที่
ใช่ค่ะ
ห้า
ใช่ค่ะ
คือขายดีจริง แต่ทำไมถึงย้ายมา
แต่ก็
ห้า ร้านแล้วอะ
ก็พอเวลาขายดี เขาก็ดูว่าร้านเขาโอเค เป็นไปได้ เขาก็ขอเชิญเรา หมดสัญญาเขาก็เชิญเรา
อ้าว
ขอคืนร้านมาตลอด ถ้าคนเป็นแม่ค้าจะรู้ว่าแม่ค้าที่ขายดีอะ
เขาจะขอขึ้น
จะรู้ว่าถึงเวลา เออ
ขึ้นค่าที่
ขึ้นก็ไม่ว่า แต่ว่าบางทีก็อาจจะอยากจะทำของเขาเอง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<unintelligible>
เราก็ขยับตาม อา โอเค เราก็สู้ตามสไตล์ของเรา
เราก็หาที่ใหม่
ใช่ ๆ เพราะเรา ถ้าเราไม่สู้เราก็ไม่อยู่รอดถึงทุกวันนี้
ต่อสู้จนได้บ้านหลังที่จะโดนธนาคารยึดอะ ที่เขาขายทอดตลาดอะคือทำยังไงคะอากู
ใช่ค่ะ ค่ะ หนึ่ง นะ ปุ๊ว่าการใช้เงินเนี่ยมันต้องแบ่ง
อือฮึ
แบ่งสัดส่วนในการใช้เงิน
อืม
ส่วนหนึ่งเก็บ ส่วนหนึ่งไว้ใช้
อืม แล้วบ้านที่ขายทอดตลาดไปอะ ราคาเท่าไร?
ร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวา
เก้าล้าน ไหมคะ?
ใช่ เก้าล้าน แล้วก็เอาเครื่องมือเครื่องจักรไปชำระส่วนหนึ่ง แล้วเหลือ ที่เหลือ เหลืออีก สี่ล้านก็ผ่อน
ทุกวันนี้หมดหรือยังคะ?
หมดทุกอย่างค่ะสามารถซื้อรถปิกอัปที่ไปออกงาน
ค่ะ
ทำงานนอกสถานที่ได้เออ
ออกอิเวนต์ได้
ป้ายแดงได้อย่างสวยงาม
ค่ะบัตรเครดิต
ค่ะ
เจ็ดแสนหมด
เจ็ดแสน หมดค่ะ
มันภูมิใจขนาดไหน?
อา ปุ๊ว่าภูมิใจมาก ๆ นะที่เราเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วสามารถยืนได้ถึงจุดนี้
อื ม
แล้วก็เดินได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็ง
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากเรื่องของฝีมืออาชีพแล้วแหละ อาปุ๊เองก็มีความเชื่อ เคยมีคนมองเห็นว่าในร้านเนี่ยมีคนอยู่ มีของไม่หาย
มี
อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยใครเล่ามา
มี ๆ ร้านพี่จะข้างหน้าปิด แต่ข้างหลังจะเป็นคลอง มันจะเปิดโล่งนะเออ
อ๋อมันเปิดโล่ง
มีต้นไม้ห้อยไว้เฉย
ค่ะ
ๆ แต่จะมีคน เห็น แต่งชุดขาวเป็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
ว้าว ค่ะ
เนี่ยต้นจันทน์ค่ะ สรุปว่าพอยืนปั๊บมีกลิ่นมาเลย เดี๋ยวคนเดินผ่านหอมมา เราก็หันหน้ามอง มองกัน พี่
กลิ่นอะไรอะ?
พี่เขาก็บอก " ปุ๊ได้กลิ่นอะไรเปล่า พี่ได้กลิ่นเหมือนกันเหรอ?" บอก "อืม ก็ อือ ๆ ก็ที่รู้กัน " <laughs>
อ๋อ อ๋อ
เออ แต่อาปุ๊
เหรอ
เวลาอาปุ๊จะขายของเนี่ย ปุ๊ก็ขอนะสั่นกระดิ่งอา
บอกว่า
แล้วฉันจะขายของแล้วนะ เรียกลูกค้าให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพูดลอยๆ
อาพูดลอย ๆ บอกลูกน้องเตรียมเลยวันนี้
อา
แน่นอน เออ
โอ้โฮ น่ารักมาก จริง ๆ นอกเหนือจากเรื่องของความเชื่อ สิ่งสำคัญก็คือรสมือด้วยเนาะ อาปุ๊เนาะมาตรฐาน
ใช่ๆ
รสชาติ
ค่ะ แล้วก็ราคาด้วยนะ
อืมที่จับต้องได้
ราคาใช่ ๆ
อาปุ๊ฝากร้านหน่อยค่ะว่า ร้านอยู่ที่ไหน เปิดวันไหน ปิดวันไหนบ้าง?
ร้านอาปุ๊อยู่ถนนสามัคคี หกสิบ นะคะ ใกล้โรงเรียนประชาอุปถัมภ์ เอ่อ ปิดทุกวันพุธ เปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง สี่โมงครึ่ง
แวะมาอุดหนุนกันได้ บอกเลยว่าอร่อยมาก เป็นผัดไทยระดับแชมป์โลกเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาปุ๊มาก
ขอบคุณมากค่ะน้อง
ๆนะคะ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ฟังเรื่องราวอาปุ๊ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจซึ่งวันนี้ก็ได้รู้เคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงกันไปแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้ไปตามหาพี่อั๋นกันต่อ ไม่รู้ว่าพี่อั๋นทานผัดไทยหมดหรือยังเนี่ย
ต้องลองอันนี้
เลยอะ
อ่ะหนู หนู หนูลองอัน อุ๊ย ถ้าเป็นเด็กก็จะเลีย
คือเขาอาจจะดูเหมือนเป็นคนสะอาดสะอาดนะแต่จริงๆแล้วใจมากล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแซวแซว
แต่จริงๆแล้ว ใจสะอาด
ใจสะอาดแต่ว่าสกปรกอ้าวไม่ใช่สิไม่มีไม่มีสะอาดหมด
เพราะว่าไม่อาบน้ำ